สวัสดีค่ะ
มันก็ที่แบบว่า
ตอนนี้ก็พบกับช่องแม่ฝุ่น UD นะคะ วันนี้เรากับพี่โฟ พี่โฟ <laughs> เรากับพี่โฟจะไปวัดนะคะ โอเคค่ะ เราไปซื้อน้ำ เอาน้ำแน่จ้า แพ็คหนึ่งแพ็คหน่อย นี่เป็นปะพี่โฟไปเลือกเอา
งาน
เขาโดนพี่โฟป้อนขนมด้วยดิชาเขาไหม
อ่ะจะตังมา
จะเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ อาจารย์ แพ็คหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่พอแดงมันหมด
ห้าจ้าอ่าเข้าไปเฮ็ดวัดอยู่อ่ะโอเฮ็ดวัดวสันเฮ็ดบุญอยู่วัดนี่จ้ะ
อืม
สี่สิบห้าห้าสิบห้า
นั่นล่ะเป็นยังถามอยู่จะบ่ใส่สายมัน อ่ะพี่โฟเงิน
โอเคค่ะ เราได้น้ำมาแล้ว เราก็จะไป วัด เลี้ยวซ้ายครับ ซ้ายครับนี่รถป้าแดงกับลุงนะคะ
อ่าเดี๋ยวลง ผู้บ่า
พี่เจมี่ bye bye นะ
ว ผู้บ่าว
bye bye หน่อยค่ะ <laughs> นั่งดีๆบ่ได้เห็นวะ
คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่
นั่งดีๆไม่เป็นนะครับ อะไร จ้า <laughs> วายรถตามหลังมา
รถห่อละ
เหรอ เออ อันนี้ก็รถลุงนะคะ ตามหลังมาหลายคันเลย อะไรพี่ <laughs> คุณตารออยู่วัดแล้ว เออสบายได้ได้
ตอนใส่นอนอุ้ยปอเป้าเนี่ยตัวอย่างเนาะ
นะ นี่เราวัดเราก็จะมีบุญบ้านนะคะ บุญกฐิน อ่าเสียงเบรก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 
อายเสียงเด็ก
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
จำได้เลย
<laughs> เตรียมของนะคะเตรียมของนะคะเตรียมของ
โอ้ย
ไป อืม เดินทางนี้นะคะ โอ้ยอย่าเห่าสิหนู อุ๊ยอย่า อย่ากัดนะ อย่า ตืดนะคะ อย่ากัดเขานะตัวเอง ไม่
โอ้ยจำดวงได้แล้วบ่
ตามมาตัวนี้มันเห่าแปง โอ้รอดไปไม่กัด
โอ้ปูใหญ่น่ะ
หมาเห่าไม่กัดนะทุกคน โอเค ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับไป
เรากำลังรอนะคะ ตากำลังจะไป
กำลังเรียบร้อยพี่จอย ค่ะ เจ๊จอยซีบีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม สวยนะคะวันนี้ ผ้าถุงค่ะ
งามตลอดนะคะ
เอ้ยแบบไทยๆมาวัดผ้าถุง
อืม
แล้วก็ ไปเบิ่งมองทุกคนร่วมอยู่นะ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงตอนที่ทุกคนจะจุดธูป
มาพี่แป้งนะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฝ้า ยังว่าเฝ้าไป <laughs> ตอนนี้เราก็จุดธูปหนีเราก็ได้แล้วนะคะ จุดธูป บอกยาย เราจะกลายเป็นคนสุดท้าย โอเคค่ะ จุดธูปกัน เราก็จะไปหาทาสยายายา ดูนโมกับน้องเนยนะ มาถึงแล้วนะคะ
ครับ จากคุณแม่บนท่าท้องศรีครับผู้อยู่กลุ่มเจ็ด ผู้ไปจัดเก็บเพิ่นบ่อยู่บ้านเพิ่นก็ได้ออกมา
ดูกำลังมา
ทำรวมทับ
พอเจียเทียนไง
คุณแม่ต๋องนะครับคุณแม่บนท่า
ที่นั่นใส่เทียนไงเทียนกาแฟ
ทองศรี
เอากาแฟที่ใส่บัดนี้ เป็นตาตัว
เบิ่งพี่จิมมี่แล้วจอบแล้วจอบทะเลนด้วยนะ
โอ้คนเจ็บ
อีดีแล้วจอบทะเลน
มันก็มันจะ
ว่าอันแบบเดียว
เพิ่น
อะไรอ่ะ
แม่นเพิ่นบ่ให้อันผู้ใหญ่เล่น ยังยืนจอบทะแนมโอ้เดียโตนแฮง เบิ่งดู เป็นตาเดียโตนอีหลี <laughs> เพิ่นบ่ให้เล่นก็ยืนเบิ่ง <laughs> แล้วบ่รู้ดอกมั้ง <laughs> แล้วบ่รู้มั้งว่าเราเว้าหยัง
เทียบบ่เป็น
นี่นะคะ
ไปจ้างเขาเฮ็ดมือนี่แม่โยดเลยไปนี่ไปเนี่ย
เค้กใจเย็นๆยังบ่แม่น <laughs> ยังบ่แม่นตอนนี้
มาพอกับไฟมา
มาต่อกัน
เอาไปต่อกันต่อไป
<laughs> ไว้ต่อกัน
ทำบุญบ่แม่น
แต่ต่อไป
บ่แม่นงานศพดอก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปใส่บาตร เอาลูกเอาเอามามา
มีซ่องอยู่บ่มีซ่องให้ปูคนบ่เนี่ย ปูคนใหญ่พ่อน
ปู
ตามหาตาซ่องนี่ไหม
ซ่อง
<laughs> ขอสองขาวค่ะ
เขาเพิ่นน่ะมีอยู่แล้วซ่องใหญ่พ่อ
ในซ่อง
คุณทัดเอานี่ไหม ป้าป้า ทุ่มให้ผัดทัด
ของเพิ่นซ่องใหญ่อยู่แล้ว
น้อง ช่วยนั่งหน่อยค่ะ เด็กเงยนา
โอ้ยจีบขาว่าแม่ เสือเสือมันขาว
ตึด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  <laughs> คุณทัดน่ะเข้ากล้องกับเขาหน่อย
มาที่หน้าเฮาไปใส่บาตรกัน
เลยลงไปแล้วว่า
อย่าพูดไม่พอ
ที่นั่งไปก่อน ฮะ การก็เอาต้นนอกพ่อก็ไว้แล้วพ่อก็เอาบาตรกลับคืน ไว้ซ่า เอาไปเบิด เออ ไป
โอเคแล้วนะคะ เราจะไป จุดธูปกัน <laughs> เราเป็นคนใช้เราได้ถือของ ไม่เหมือนคนนี้เลย ผู้ชายอะไรไม่ถูอะไรเลย
จ่ายแล้วนะครับ ที่โดดเนี่ยจ่ายแล้ว
เป็นไรพี่จิมมี่ <laughs> ใจเย็นๆยังบ่หอนยัง น้องยางทำไมจ่วยจังเลย เราจะไปใส่บาตรนะคะ ของใส่บาตร เออ ใครพี่นี่
ใช่ป่ะเหรอ
แม่นใส่บาตรใส่เลย
เอาใช้ได้ปะ เอาใช้ได้ปะ
สวยอ่ะ เหมือนยิ้ม <laughs> ยิ้มดูกองเลยต้องยิ้มสิ
ก็หัวหยิบก็เป็น
อีหลีเพิ่นมามือเดียวเนียงเขาออก แบบ กินแบบสุดยอด เอาถ้าอยู่อีกมือนึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาไปไปเลี้ยงอีดีเลย
อยากกิน อยากกินทุเรียน
มาตั้งไกลอยากกินแค่เนี้ย
อยากกินทุเรียน
เธอ
อยากกินหมูกระทะ
เออ ได้ เดี๋ยวไปกินชาบู
บออยากกินซูชิ
คนคนละร้อยเก่าๆ
ล้างล้างถ้วย
<laughs> ล้างถ้วยพร้อมตอนกลับ <laughs>
อยากกินซูชิอยากกินข้าวปั่น
อยู่นั่นก็มีซูชิอีหลีมันจะมีอันหมูอันนั่นพร้อม สวยโอเค สีเขามักสียามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะ
มันหรอก
อมิตพุทธ <laughs>
อ่ะไปสุดๆ
อุ๊ยเฮ็ดจั่งใดวะ
เรียนไหนบ่อยแล้วคือ
<laughs>
ใช่เนี่ยไหลสาระมากเลย
เอ้า มาดู <laughs> มาดูอะไรคะ
มาดูแสดงลิงนะคะ
อ่า ไปค่ะ จัดการแสดงนิ่ง <laughs>
หว่า
ไปแล้วค่ะ